คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์เลขที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของ เลขดาวพระศุกร์เลขดาวพระศุกร์งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขดาวพระศุกร์ให้เลขห้ากับเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้า หนึ่งห้า ศูนย์ห้า หกห้า เจ็ดห้า ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามสอง สามสี่ สามแปด สามเก้า หนึ่งสาม ศูนย์สาม หกสาม เจ็ดสาม สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขดาวพระศุกร์ให้เจ็ดศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก เก้าศูนย์เจ็ด ให้เจ็ดศูนย์ออกศูนย์เจ็ดถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายชุดที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขดาวพระศุกร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อรวยโชคมั่งคั่งงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวยโชคมั่งคั่งให้เลขสี่ เลขสาม เลขห้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปด ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามเก้า ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา รวยโชคมั่งคั่งให้ ศูนย์เจ็ด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออกเก้าศูนย์เจ็ด ให้ศูนย์เจ็ด ออกศูนย์เจ็ด ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้รวยโชคมั่งคั่งยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาต่อผังเลขเด็ดงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผังเลขเด็ดให้เลขสาม เลขแปด เลขเจ็ด เลขห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาผังเลขเด็ดให้เจ็ดศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าศูนย์เจ็ด ให้เจ็ดศูนย์ ออกศูนย์เจ็ด ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ผังเลขเด็ดยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าต่อฟันธงเลขออนไลน์งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟันธงเลขออนไลน์ให้สองชุด ชุดแรกให้เลขห้า เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขเก้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก และอีกชุดหนึ่งให้เลขแปด เลขหก เลขศูนย์ เลขสาม ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด หกเก้า ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟันธงเลขออนไลน์ให้ ศูนย์เจ็ด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก เก้าศูนย์เจ็ด ให้ ศูนย์เจ็ด ออก ศูนย์เจ็ด ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายชุดที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ฟันธงเลขออนไลน์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อเลขเด็ดจากถ้ำนาคางวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด็ดจากถ้ำนาคาให้เลขห้ากับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเก้า ศูนย์ห้า เจ็ดห้า แปดห้า ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดหก แปดหก ศูนย์หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด็ดจากถ้ำนาคาให้ เก้าศูนย์ กับ เจ็ดเก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าศูนย์เจ็ด ให้ เก้าศูนย์ กับ เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ กับ เจ็ดเก้า เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเด็ดจากถ้ำนาคายังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาต่อด้วยอุดมทรัพย์งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุดมทรัพย์ให้เลขสี่ เลขหนึ่ง เลขสาม ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ แปด สี่ สอง สี่ เจ็ด ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก ถ้าเลขสามมาก็จะมี สาม แปด สาม สอง สาม เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอุดมทรัพย์ให้ เจ็ดเก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก เก้าศูนย์เจ็ด ให้ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้อุดมทรัพย์อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อสิทธิ์ครูบาบุญชุ่มงวดประจำที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิทธิ์ครูบาบุญชุ่มให้เลขสอง เลขแปด เลขเก้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมาก็จะมี สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสิทธิ์ครูบาบุญชุ่มให้ เก้าศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก เก้าศูนย์เจ็ด ให้ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้สิทธิ์ครูบาบุญชุ่มอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำต่อเทพคำนวณเลข วี ไอ พี งวดประจำที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทพคำนวณเลข วี ไอ พี ให้เลขห้า เลขศูนย์ เลขเจ็ด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้า ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ชุดสามตัวให้ ห้าแปดสอง ศูนย์สามห้า แปดสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์สอง เก้าแปดเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเทพคำนวณเลข วี ไอ พี ให้เลขเจ็ดกับเลขเก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก เก้าศูนย์เจ็ด ให้เลขเจ็ดกับเลขเก้า เลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยเลขเก้าเข้าหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ เทพคำนวณเลข วี ไอ พี อยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำต่อสุดติ่งกระดิ่งทองงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุดติ่งกระดิ่งทองให้เลขแปด เลขเก้า เลขเจ็ด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดสอง แปดหก แปดสี่ ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าศูนย์ ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดห้า เจ็ดสาม สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุดติ่งกระดิ่งทองให้เลขเก้ากับเลขศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก เก้าศูนย์เจ็ด ให้เลขเก้ากับเลขศูนย์ เลขเก้าเข้าหลักร้อย เลขศูนย์เข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่ง ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าก็เรามาตามกันว่าวันนี้สุดติ่งกระดิ่งทองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อคำต่อปราสาทเพชรพันล้านงวดประจำที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปราสาทเพชรพันล้านให้เลขแปด เลขศูนย์ เลขสอง ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า ถ้าเลขสองมาก็จะมี สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปราสาทเพชรพันล้านให้เลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยหนึ่งออก เก้าศูนย์เจ็ด เลขท้ายสองตัวออก เก้าเก้า ให้เลขเก้า เลขเก้าเข้าหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยหนึ่งและเลขเก้าเข้าหลักสิบและหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ปราสาทเพชรพันล้านยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำมาต่อลอตเตอรี่ชี้โชคงวดประจำที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลอตเตอรี่ชี้โชคให้เลขเจ็ด เลขเก้า เลขสาม ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามศูนย์ สามสอง สามห้า สามหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลอตเตอรี่ชี้โชคให้เลขเก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าศูนย์เจ็ด เลขท้ายสองตัวเก้าเก้า ให้เลขเก้า เลขเก้าเข้าหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งและเลขเก้าเข้าหลักสิบและหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ลอตเตอรี่ชี้โชคยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับตัวรวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลขเจ็ดกับเลขหก ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดห้า เจ็ดแปด ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกสี่ หกเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อฟ้าบันดาลทรัพย์งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟ้าบันดาลทรัพย์ให้เลขสามกับเลขสี่ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสามมันก็จะมี สามหนึ่ง สามเก้า แปดสาม หกสาม ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่สอง สี่เจ็ด ศูนย์สี่ ห้าสี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟ้าบันดาลทรัพย์หลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ฟ้าบันดาลทรัพย์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาต่อสยามเลขรวยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สยามเลขรวยให้เลขสองตัวเดียวให้เลขสองชุดสองตัวให้ สองแปด สองเก้า สองศูนย์ หนึ่งสอง สามสอง แปดสอง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สยามเลขรวยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตัวได้อาจารย์วิหกแจกโชคงวดประจำที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์วิหกแจกโชคให้เลขศูนย์กับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ด แปด เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้อาจารย์วิหกแจกโชคจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาตอนสมการเลขเด่นงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมการเลขเด่นให้เลขแปด เลขเก้า เลขหนึ่ง ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปด สอง แปด สี่ แปด ศูนย์ แปด สาม แปด หก ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้สมการเลขเด่นจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาตัวรหัสล็อกเลขลับงวดประจำที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รหัสล็อกเลขลับให้เลขหนึ่ง เลขสาม เลขเก้าชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ถ้าเลขสามมาก็จะมี สาม ศูนย์ สาม สอง สาม ห้า สาม หก ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า เก้า หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้รหัสล็อกเลขลับจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาตอนครับมาตอนเลขลับกูแตกงวดประจำที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขลับกูแตกให้เลขห้า เลขศูนย์ เลขสอง เลขเก้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า แปด ห้า เจ็ด ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ถ้าเลขสองมาก็จะมี สอง หก สอง สาม ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้า หก เก้า เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้เลขลับกูแตกจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า ชุดเด่น สี่ เจ็ด ห้า สี่ เก้า ห้า สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ